นี่ระหว่างพักอันนี้ซูมหา นี่ครับเบอร์ห้าซีดานครับ มาดูกันชัดซีดานครับ ถ้าหัวล้านหน่อยนี่ซีดานเลยนะครับแต่ไม่ใช่ครับอันนี้ซีโชคครับ ซัดโชคซัดไหม มานี่แหละครับ อ่ะอันนี้ เรียบร้อยครับ ต่อครับ มานี่แล้วครับ โอ้โหปีกสวยงามวันนี้พิวจริงๆ ผมคือหลังทำไง เปิดข้างโล่งๆอยู่หนึ่งตัว ไปแล้วครับมีนครับมีนมีนลุยครับมีนลุยเดี่ยวครับโอ้โหตรงนี้เสียดายครับจ่ายเสีย ปล่อยครับ มีการสั่งปล่อยครับ ทำไงโอ้โหหนึ่งสองครับเหลิมจับบอลได้ บ้าไปแล้วครับ เคลียร์ครับโชกซ้ายครับมาแล้วครับผิวเปิดโอ้โห ไปแล้วครับบอลมานี่ ผิวผิวยิงตามฟอร์ม นี่เป็น ไม่ใช่ผิวครับมีนครับมีนยิงครับ ภาคผิดครับ หลุดครับ อุ้ย อุ้ย เสื้อชมพู ใส่กางเกงกางเกงชมพูเอ้ยกางเกงขาวชมพู โอ้โห แล้วเตะติดเป่าออกมา มาโอ้โหจับบอลไม่อยู่ครับไม่เป็นไรเราไม่ว่ากัน สวยงามสองทอดมาโอ้โห นิดนึง ส่งไปใกล้หน่อย นะครับมาแล้วอื้อหือมง มีเด็กเมืองทองด้วย ทำไงทำไง สวนมาแล้ว ทุ่มติดครับ เสียบอลครับ ทีม เพื่อนแบงค์ยังตื่นตื่นสนามนิดหน่อย โอ้โหสายสวยตรงนี้ซัดไม่เหลือครับ สวยงามมาก ใจปีก สกอร์มาเป็น ห้าสามนะครับวันนี้พี่โชคเรา อืม ไปเปิดเรียบร้อย สวยงามมาก อ๋อ ยัง เกมทีม A-Min ดู drop ไปนะครับ เป็นทีมเพื่อนแบงค์ที่ทำเกมได้มากกว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ครองบอล สี่สิบแปดต่อห้าสิบสองครับแต่ไม่รู้ใครได้ห้าสิบสองใครได้สี่สิบแปดนะครับ มาแล้วครับ ครับไปยาวครับ ยาวไปแล้วครับ อืม โคปัดออกมา เฟิร์นเลบอลครับส่งมา เรียบร้อยไหมครับ โอ้โห ว่า อ่า กลับมาทำไงออกครับ อ่า เอาทุ่มบอลครับ ส่งช้าๆ อืม ทีมนี้กองหน้าเป็นโชคกับพิวครับ กองกลางเป็นเหลิมกับบ้าครับ คู่หลังเป็นมีนกับเปาครับ ชิปเบาๆครับเล่นกลาง เสร็จกระเป๋าครับเป๋าทำไง เล่นง่ายๆเล่นกันง่ายๆซัดแน่นอนไม่ซัดกรรมการแข่งมันจะซัดเฮ้ยเรียบร้อย โอ้โห ตอนนี้พี่ดาลงครับ บ้าว่าพาเขา ไอ้
เอ้ยกระตุ้นทีมหน่อยดิ
ไอ้คุณเป็นโค้ชอยู่อ่ะ
โอ้ บุกหน่อยดิบุก
อ่า อ่าโอเคครับโค้ชสั่งบุกครับ
เอาหน่อยดิเอาหน่อย
วีวีสั่งบุกครับวีวี
อย่าไปเล่นเกมช้าดิ
เออวีวีบอกว่าเล่นเกมเร็วครับตามสไตล์ถนัดของเรา
โอ้ต้องลุกขึ้นมาเองนะครับ
โค้ชลุกมาสั่งการข้างสนามครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอยกันครับเดี๋ยวโค้ชโค้ชโค้ชด่าว่าขอครึ่งตัวครับ
เฮ้ยอย่าเห็นเต็ม
ครึ่งตัวครึ่งตัวโค้ช active หน่อย active หน่อยนี่
ไปถ่ายข้างในเดี๋ยวเขาด่า
เอาละ ตัดบอลออกมา หลุดแล้วครับหลุดสามตัวเอาแล้วครับโอ้โหติดมีนออกข้างไป โค้ชกระตุ้นหน่อยครับโค้ชโค้ชกระตุ้นนิดนึง
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาหน่อยเอาหน่อยโค้ชบอกเอาหน่อยครับเอาหน่อย
เอาหน่อยเท่าที่แรงมี
อืม
อย่ารอบอลดิอย่ารอบอล
โค้ชบอกว่าอย่ารอบอลครับอืม อืม อ่าพี่ดาวสั่งหลังต่ำหลังต่ำหนึ่งตัวครับอ่าเราผิวจับบอลไปแล้วครับ
ช่วยด้วยช่วยข้างหน้าหน่อย
ผิวยิง
สามโอ้โห
อืมโชคไม่เข้าครับโค้ชบอกว่าโชคไม่เข้าข้างเรา อ่าล็อกหนึ่งล็อกสองโอ้โหเกือบไป
ตรงกลางตัวนี้เราปล่อยให้บุกมากเกินไปแล้วนะ
อ่าใช่ครับโค้ชบอกว่าพื้นที่ตรงกลางเราไม่มีตัวเล่นครับ
บ่อเลยครับ
ตรงกลางเป็นบอร์ดแล้วโยนมาแล้วครับทำไงครับทำไง ทำไงจับบอลลงพื้นหนึ่งสองสาม อ่า เอาอีกแล้วครับชมใครไม่รู้ครับว่าสวยสวยครับ
ดูหลังนะเปาดูหลัง
ซัดโอ้โหเซฟได้ปลายเท้า เอาไงครับเอาไงต่อ เอาไง เปิดถ่ายไปที่ว่าง เปิดปีก ล็อกหนึ่ง ไม่ฟาวครับ
ผิวเมีย
กรรมการให้ได้เปรียบไปแล้วครับผิวผิวทำไง
ดูซัดเลย
ผิวทำไงติดครับ เฮ้ยมันไม่สดอะปรับยังไงสดนะ โอ้โห
โอ้โห
เปาครับ ไอ้เหลิมบอกว่า
ยิงอย่างนี้โฮมรัน
<laughs> ผมละมันบอกให้สดเออเหลิมบอกว่าทำไงให้สดนะ ปรับภาพเสื้อไม่สดอะสีมันแดงอะ
อ๋อนี่
ครับ
มันเป็น night shot อยู่
เออนะนะ
มัน on อยู่เอาปิดซะ
เออ เออนี่แหละค่อยจำหน่อยให้ดูเป็นธรรมชาติหน่อยอันนี้
มึงไปตั้งเป็น night shot ทำไมวะ
ใครตั้งวะมันมันแอบถ่ายกลางคืนเหรอวะ มันไม่ส่องสัตว์เหรอวะ
เออนั่นเดี๋ยว
มันส่องสัตว์ ไปแล้วครับ ไปแล้ว อ้าว อ้าวทีมเพื่อนแบงค์ซาโยนนะครับ
โชคมีโชคมี
ใจเย็นครับใจเย็น ปุ้ง เอามาแล้วครับ เอาเหลิม เอามีนตัดบอลมีนตัดบอลเปิดมา ตัดแน่ โอ้โห
ตัวนี้เขาบุกขึ้นมาเต็มๆนะครับเราต้องบีบขึ้นไปบ้าง
อืม ใช่ใช่โค้ชสั่งบีบครับ โยนครับอือหือ
เอารีบจ่ายแล้ว
เล่นเกมเร็วครับ สวยครับ
ผิวอ่ะผิวอ่ะ
ทำไงทำไงออกครับ เปลี่ยนตัวอีกแล้วครับ ไปเตะมุมครับ เล่นสั้นโยนไปแล้วครับ กองกลางกองกลางไม่มีอ่ะ
ตรงกลางไม่มีตัวดักเลย
กองกลางกองกลางตัวตัดเกมบอลไม่มี
เอ้า
อ่ะผิว อ่ะ
เห็นว่าจะหมดเวลาครับเลย
ปิด
ตอบก่อน